สวัสดีครับท่านผู้ชม เหรียญที่ท่านอยู่ เบื้องหน้าท่านนี้นะครับ เป็นเหรียญ ของ พระครูนนทการประสิทธิ์นะครับ พระครูนนทการประสิทธิ์ หรือ พระครูสาย ปภาโสนะครับ หรือคนบางคนก็เรียกว่า หลวงปู่สาย ปภาโสนะครับ ท่านเป็นอดีต เจ้าอาวาส วัดบางรักใหญ่ องค์ที่ 8 นะครับท่านเป็นองค์ที่ 8 นะ ของวัดบางรักใหญ่นะครับ ซึ่งได้ ท่านได้มรณภาพไปเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2530 นะครับ แต่เนื่องจากสังขารของท่านเนี่ย ไม่เน่าเปื่อย ทางวัด จึงได้เก็บ รักษา เอาไว้นะครับ ให้ลูกศิษย์ ให้ศิษยานุศิษย์นะครับให้ศิษยานุศิษย์ ไว้สักการะบูชาและก็ขอพรนะครับขอพรนะครับ วัดบางรักใหญ่นี้อยู่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ และเหรียญนี้ สร้างและปลุกเสกเมื่อปีพ.ศ. 2530 นะครับ เดี๋ยวผมใช้ดูใกล้ๆนะครับ แต่น่าจะเป็นรูปนะครับ หลวงพ่อนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านล่างจะมีคำว่า วัดบางรักใหญ่นะครับ ด้านบนจะเป็นยันนะครับ สาเหตุที่ผม นำเหรียญอันนี้มาให้ท่าน ผู้ชมได้ดูนะครับก็เนื่องจากว่า ปกติคนที่ เพิ่งแต่งงานใหม่ๆนะครับ เพิ่งแต่งงานใหม่ๆเขามักจะนิยมไปทำบุญ ทำทานนะครับ ที่วัดบางรักใหญ่ นี้นะครับ เพื่อ ถือเคล็ดนะครับเอาเคล็ดต่อชื่อเป็นชื่อวัดบางรักใหญ่เนี่ยเป็นชื่อมงคลนะครับ เขาก็เลยถือ เอาเคล็ดนะครับ ก็ไปทำบุญแล้วก็ทำทานที่วัดนี้นะครับ แล้วก็ไป ขอ หลวงปู่นะครับหรือหลวงพ่อเนี่ยนะครับนะ หลวงปู่สายนี่ครับนะพาโสเนี่ยขอให้ความรักเนี่ย ยืนยาวนะ มั่นคงนะครับ ยาวมั่นคงนะครับนะ เพราะว่าคนเรารักกันใหม่ๆก็เหมือน3 วันข้าวมันแกงไก่นะครับนะ หรือเขาเรียกว่า อันนี้ผมก็ ขอ จบการ บรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชม ประสบแต่ความ เจริญรุ่งเรือง ในความรักนะครับในหน้าที่การงาน นะครับ ขอให้อย่าเจ็บอย่าจน และมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ สวัสดีครับ